ให้มันนิดเดียวให้มันง่ายมาเฮ้ยบ่นแล้วว่า ของไปได้ปะ ต้องพับปัดด้านข้างเข้ามา
ไปไปไปดูอันนี้ดูอันนี้
เออสวดมนต์มาอปติเยอปติเถเถนาอปติยา นี่อันนี้ถูกใช่ไหมอุ้ยของฉันถูกแล้วนี่
เออ
เฮ้ยใบทำเสร็จเร็วมาก เฮ้ย ทำเสร็จพร้อมกันเลยอ่ะ โอ้โหดูนะ
น่าสะสมไหมน่าสะสมไหม
เอออันนี้
นี่
เธอ
สวยมากๆครับ
มันเป็นของที่ระลึกแบบที่เราแบบเก็บสะสมได้เลยอ่ะ
อืม แต่ดีนะผมรู้สึกแบบจะได้แบบไม่ต้องทิ้งแพ็กเกจ
ถูก
อ่ามันจะได้เก็บเป็นที่ระลึกด้วยแล้วมันก็น่ารักแบบนี้นะครับ
แต่ไม่มีใครทิ้งนะแพ็กเกจอื่นอะไรก็ไม่ทิ้งฉันไม่เคยทิ้งเลย
ใช่ไหม
ไม่เคยใช้ด้วยเอาไปวางไว้เฉยๆเออเออเออ
<laughs> ใช้ด้วย
ตั้งใจตั้งใจด้วยใช่ไหมเออจะได้ผิวดีเพราะว่าใบยังไงใบใช้เมอร์ซี่ใช่ปะ
ใช้ด้วยใช้ด้วย ถูกต้องครับ ครับอยู่บายใช้เมอร์ซี่ครับ
เออ
<laughs> ลูกค้าผมมือคนเดียว
อ่ะโอเคโปรนะจ๊ะโปรอย่างที่บอกนะจ๊ะนี่เซตที่หนึ่งสองพันนะคะเซตเซตที่สองและเซตที่สามเนี่ยอย่างละลายเนี่ยเอ้ยไม่ใช่
เสร็จที่หนึ่งพันเดียว
เออพันหนึ่ง
นี่นะครับสามขวดหนึ่งพันบาท
ฉันคิดตังค์เพิ่มแล้วอ่ะ
<laughs> จากขวดละสามร้อยเก้าสิบบาทสามขวดนะครับจากเซ็ตเหลือเพียงหนึ่งพันบาทเท่านั้น
อ่า
ส่วนเซตที่สองเซตที่สามนะครับก็อย่างที่บอกหกขวดนะครับสองพันบาทมีแบบนี้สะสมไปครบสองแบบนะครับ
นี่ เราสามารถซื้ออันนี้นะคะได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะซื้อใน
เดี๋ยวนี้
ถูกต้องตอนนี้เลย
เดี๋ยวนี้เลย
ซื้อใน Official Mercy นะคะใน
ครับ
Lazada นะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมเลย
อ่า โอ้รีบไปซื้อกันนะครับ
สี่วันเรามีเวลาซื้อให้สี่วัน
มีจำนวนจำกัดด้วย จำกัดไหมครับ
ไม่ไม่ไม่
จำกัดแค่เวลา
อ๋อจำกัดแค่
จะ
ช่วง
เวลา
แบบเวลา
เวลา
ไม่น่าจำกัดจำนวนขายหรอกเพราะว่าเจ้าของน่าจะขายทำขายเรื่อยๆเออทำขายในระหว่างนั่งไลฟ์อยู่นี้เจ้าของกวนอยู่นะ
อ๋อขายเรื่อยๆ <laughs> ไม่ใช่
กวนเซรั่มอยู่
บ้าเขา
อ๋อพับกล่องพับกล่องอยู่อ่ะ ทุกคนซื้อแล้วถ้าใครซื้อเยอะสุดสิบคน
อืม
จะเป็นอะไรไบ
ก็จะได้มาร่วมงาน แต่งตัวกับผมแล้วก็ได้ถ่ายรูปกับผมด้วย
อ่า นี
นะครับอืม่ดีไหม
top spender สิบคนแรกนะคะจะได้เข้าร่วมงานไปเลยกับเอ่อ
ครับ
Exclusive Event นะจ๊ะในครั้งนี้นะจ๊ะแล้วเราจะมีอีกยี่สิบคน
อืม อ่ามายังไงครับ
เป็น Lucky Draw
อืม
อ๋อก็คือเป็นประตูโชคดี
ไม่ใช่ draw draw
เปิดอ๋อเหรอไม่ใช่เหรอนึกว่านึกว่าจะทำยี่สิบประตูเปิดเข้ามาปุ๊บจะได้โผล่เข้ามาในงานเลย
draw ไม่ ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมอ่ะเป็นฉลากนะคะโชคดียี่สิบคนนะคะเราจับได้ใครนะคะก็จะได้มีสิทธิ์เข้าร่วมใน
ไม่ใช่ครับ อืม
Exclusive Event อันนี
ครับผมก็ทั้งหมดจำนวนสามสิบท่าน
้ สามสิบท่านนะคะแต่ยังไม่ต้องน้อยใจนะคะอีกห้าร้อยท่าน
อืม
ห้าร้อยท่านที่เอ่อไม่ได้เป็น Top Spender หรือว่าไม่ได้เป็นผู้โชคดี Lucky Draw นะคะ
ครับ
เราจะมีลิงก์เพื่อดู live event ครั้งนี้ให้ ห้าร้อย
อืม
คน
ครับผม
ห้าร้อย คนซึ่งทุกคนนะคะ ใครอยากเป็น top spender ใครอยากเป็น lucky draw แล้วก็ผู้โชคดีได้ดูลิงก์นะคะ ทุกคนจะต้องซื้อนะคะ ซื้ออันนี้เสร็จแล้วไปลงทะเบียนนะใน Google Form หรือว่า
ครับผม
ติดตามรายละเอียดถ้าไม่รู้ว่าทำยังไงไปเลย
อืม
ดี เอ็ม ไปที่ ไอ จี พี่ไบร์ทแล้วก็ถาม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ฟังตั้งนาน
กูว่าไบร์ทไม่ได้นอนน่ะ นั่งตอบอย่างเงี้ย ที่ครับพี่แบบเนี้ย ตอบไปแล้ววันนี้ตอบไปสองสองแสนคน เอออ่ะไปดูนะคะเอ่อรายละเอียดใน Facebook ของ Mercy Skin Care Shop นั่นเองนะ
ครับ อืม เอ๊ รีบไปซื้อกันเยอะๆแต่ว่าถ้าแนะนำก็คือดูไลฟ์ให้จบก่อนแล้วค่อยไปซื้อเพราะเดี๋ยวยอดจะตกนะครับ
ใช่ ถูก <laughs> อ่า
<laughs> อยู่อยู่ดูไลฟ์ไปก่อน นะฮะ
ชวนเพื่อนมาดูไลฟ์ได้นะ
นี่
ชวนเพื่อนมาดูไลฟ์มีโทรศัพท์เปิดเครื่องอื่นด้วยนะครับคนเดียวดูสามเครื่องได้ไม่ติดไม่ว่ากัน
ใช่ อ่าโอเค มาดูไลฟ์ได้เลยนะจ๊ะอ่ะ ใครที่ได้มาร่วมงาน สามสิบคน
อืม ครับ
แล้วแต่งตัวเหมือนอแมนด้าที่สุด
เฮ้ย วันนี้ตีมอะไรเนี่ย
เออ ไม่รู้วันนี้กระเทยยังอินใจบอดีมิสยูนิเวิร์สเมื่อเช้าไม่หายเลยอ่ะ
นะเนี่ยนะ
เนาะใจมันไปแล้วว่า แล้วมันชวดมันแบบ โอ๊ยฮะโรย
เฮ้ย
เออฮะโรยเลยเออโอ้ยตัวเหนียวเวอร์
เออ
สะดุ้งเลยอ่ะ โอ๊ย
ที่ช่วยหน่อยครับ
ต้อง ต้องเอาที่ช่วยน้องจริงๆเลยเพราะตอนนี้เหงื่อแบบไหลมากอ่ะคนที่แต่งตัวได้เขาเรียกว่ายังไง
ร้านนั้น ปังเหรอ
ปังที่สุด
อืม
best dress นะคะ
อันอันนี้ใครเลือก
ไบร์ทต้องเป็นคนเลือก
งั้นผมเลือกพี่โยครับ
เอ้ย
ไม่ทันแต่งเลยอ่ะ
ไม่เจ้าของก็คือไม่มีสิทธิ์เจ้าของไม่มีสิทธิ์ลงแข่งเพราะเจ้าของเงินหนาเจ้าของน่าจะแบบเออมาใหญ่อยู่ไบร์ทจะต้องเป็นคนเลือกเพราะว่าอะไร
เอาไว้ได้เลย
เพราะว่าคนที่ชนะเนี่ยจะต้องถอดชุดนั้นให้ไบร์ทใส่
<laughs> ได้เหรอ
ไม่ได้ ไม่ได้
อแมนด้าเหรอ
ไม่ได้รอเล่นอ่ะก็จะมีสิทธิ์นะคะผู้ที่ชนะจะมีสิทธิ์ได้ถ่ายรูปคู่กับไบร์ทแล้วก็ได้รับเออเขาเรียกว่ารางวัลพิเศษจากเมอร์ซี่ด้วย
เย้ครับ
เอออ่ะ รถมันพิเศษทุกอย่างมัน exclusive จริงๆสมกับเป็น exclusive event นะจ๊ะนี่จริงๆอีเวนต์อะไรแบบนี้คือไบร์ทไม่ได้เจอ
จริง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  ครับ
ไม่ได้แบบ
พักหนึ่งละใช่
อยากพักใหญ่ด้วยอ่ะเนาะเออ
พักใหญ่ๆเหมือนกันแล้วก็ไม่เคยมีเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีอีเวนท์ที่แบบว่าเหมือนทุกคนแบบจะมาแต่งตัวกันมีธีมอะไรอย่างงี้ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นอยากเห็นอยากเห็นแฟนๆ
อ่า เฮ้ยอ่ะ
แต่งตัวครับผม
แม่แม่อีเวนต์วันที่สามเอ็ดกรกฎาคม
ค่ะอีเวนต์นะคะจะจัดขึ้นวันที่ สามสิบเอ็ดตุลา
กรกฎา
นานไป
ไม่ได้ทุกคนแต่งผีมาเลยอ่ะเอ้ย ไม่ได้สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้นะจ๊ะอ่ะแต่ว่าคุณจะรอซื้อตอนที่อ่าวันที่สามสิบกรกฎาคมไม่ได้นะคะคนที่จะมามีสิทธิ์ร่วมงานนี้ได้นะจะต้องซื้อนะคะนี่เซตอะไรก็ได้นะคะภายในวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้เท่านั้นก็คือมีเวลา
<laughs> อืม ครับผม ถูกครับ ครับผม
สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด
ใช่ตั้งแต่วันนี้จนถึงยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะมีเวลาอีกประมาณห้า นับวันนี้ด้วยก็ห้าวันเนาะเอออ่ะแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันอุ้ยอยากให้ถึงงานแบบอีเวนต์เร็วๆอยากเห็น
อืมประมาณนั้นครับผม อยากเห็นเหมือนกันนี่ยังไม่เห็นชุดเลยเนี่ย
เออ
เฮ้ย
อยากอยาก
<laughs> ทำไมพี่โยยิ้มงั้นนะ
เออ น่ากลัวแล้วนะเจ้าของ
เดี๋ยวรีบส่งให้แกมมี่ดู
เอออ่ะเดี๋ยวมาเราดูไหนดูคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่าอันนี้ใครอยากให้ไบร์ทใส่ชุดเป็นแบบ feel ไหนชุดอะไรลองพิมพ์มาบอกดูก็ได้เออเผื่อเราเอามาเสนอดูเนาะ
อืม
เออ
ตายแล้ว
นี่ มีอะไรบ้าง
พี่ไบร์ทเหรอ
พี่ไบร์ทตกลงมาจากท้องฟ้าเจ็บไหมคะอุ้ย เป็น ไม่ไม่ใช่แล้วก็คือไม่ใช่เทวดานะกระโดดลงมาจากเครื่องบิน
บ้า
ไม่ใช่
ส่วนโลก
อ้าวพี่เจนก็ตกลงมาจากท้องฟ้าเจ็บไหมคะเขาบอก
โอ้โห ไม่เจ็บ
<laughs> บ้า
<laughs> เอาหน้าลง
ตายแล้ว
นี่เจ้าชายสุดหล่อมีคนบอกอยากให้เป็นเจ้าชายสุดหล่อ
ชุดฟัก อ่าเจ้าชายเป็นช้อยที่ดี
อ่าอุ้ยมีคนบอกให้แต่งชุดกระต่ายด้วยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เออก็ได้อยู่นะ
ตุ๊กตาเป็นไงอ่ะเป็นแบบว่า
ถามวินดูว่าชุดกระต่ายต้องเป็นเป็น feel ไหน
ต้องมีฟันคู่
เออ
นี้นะฮะ อยากให้มีปีกสี ทำไมต้อง ต้องปีกสีส้มสิเมอร์ซี่
เออ
โอ้
วิปีกสีส้มแบบเมอร์ซี่อ่ะโอเค
ครับผม อืม
มาอ่านคอมเมนต์คร่าวๆระหว่างนี้ก็คืออยากให้แบบใส่ชุดไหนก็พิมพ์อะไรมาบอกได้เลยนะจ๊ะ แต่วันนี้นอกจากโปรดีๆ กิจกรรมแบบ exclusive exclusive แล้วเรายังมีเกมแบบสนุกสนาน
ครับ